เดี๋ยวคุณป้าก็จะเอาไก่ใส่จานนะคะ เพราะว่าคุณป้าหั่นไก่ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ไก่ใส่จานเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณป้ากลิ่นจะพามาทำข้าวมันไก่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะหุงข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะมาหุงข้าวมันไก่ก่อนนะคะ น้ำซุปไก่นะคะ คุณป้าตั้งไว้ตั้งแต่ ได้2 ชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตักเอาน้ำนะคะ ใส่ เอาน้ำใส่เลยค่ะ เราหุงนะคะ เราต้มน้ำนี่เราต้มน้ำไก่นะคะ เราก็ช้อนเอาแต่มันอย่างคุณป้าทำนี่แหละค่ะนี่ค่ะ เราหุงข้าว เราเอาข้าวใส่เหมือนที่เราหุงข้าว ธรรมดานี่แหละค่ะ แต่เราเอาน้ำที่เราต้มไก่นะคะ เป็นน้ำซุป ใส่นะคะ ใส่กะว่าให้มันพอดี นะคะ นี่ค่ะ เหมือนเราหุงข้าวนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กะดูนะคะว่าน้ำพอดีหรือยัง นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องลงไปค่ะ นะคะมีใบเตยนะคะ ใบเตยก็ผักชีค่ะ อันนี้ขิงนะคะ ขิง ใส่ไปเลยค่ะ ขิงนะคะ นี่ค่ะ หุงข้าวมันไก่ก็ต้องใส่อย่างนี้ค่ะ ใส่ถ้าอยากให้มันหอมมากๆ ก็ใส่ขิงลงไปมากๆเลยค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมนี้คุณป้าใส่ห้ากีบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำซุปนี่เราปรุงแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้ว เพราะว่าน้ำซุปมันพอดีแล้วนะคะ อร่อยแล้ว พอเราอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ หม้อไฟฟ้าเลยค่ะ นะคะ ป้าก็หุงข้าวไว้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นก็จะพามาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมันนะคะก็มีอันนี้เต้าเจี้ยวนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะเทลงไปเลยค่ะ เต้าเจี้ยวนี่คุณป้าใส่3 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ น้ำตาลนี่คุณป้าใส่2ช้อน นะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย นะคะ พริกค่ะ คุณป้าใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ ประมาณ15เม็ดแล้วก็พริกจินดา5เม็ดนะคะ ใส่ผสมกัน นี่รากผักชีค่ะ ใส่ไปเลยนะคะรากผักชี ขิงนะคะ ขิงนี่คุณป้าใส่แง่งหนึ่งนะคะ ขิงนี่แง่งหนึ่ง กระเทียมนี่10กีบค่ะ กระเทียมนะคะ10กีบเป็นกระเทียมจีนนะคะ ขิงใส่แง่งเดียวพอค่ะ น้ำส้มนี่2ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ คุณป้าใส่2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะซีอิ๊วดำ ใส่ไปเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่น้ำ สักถ้วยหนึ่งค่ะ ถ้วยน้ำจิ้มหนึ่งนะคะ นี่ค่ะล้างซีอิ๊วลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราค่อยมาปั่นนะคะ นี่ค่ะ คุณป้าก็จะปั่นเลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะไม่ต้องให้มันละเอียดมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยเลยนะคะ เทใส่ถ้วยเลย นี่ค่ะ ค่ะน้ำจิ้มไก่นะคะ ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะเดี๋ยวคุณป้ากลิ่นก็จะ ตักข้าวใส่จานเลยค่ะ นะคะนี่ค่ะ สวยไหมคะ น่าทานไหมคะข้าวมันไก่คุณป้ากลิ่น นี่ค่ะ ท่านผู้ชมไปลองทำดูนะคะ สูตรป้ากลิ่นนี่อร่อยมาก หอมมากเลยค่ะนี่ค่ะ อัดเลยค่ะอัดเลย นี่ค่ะ นะคะ อัดเลยค่ะ ครอบใส่จานเลยนะคะ ครอบใส่จานเลย เดี๋ยวคุณป้าก็จะเอาไก่ใส่จานนะคะ เพราะว่าคุณป้าหั่นไก่ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ไก่ใส่จานเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานไหมคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เลือดไก่ค่ะ ใส่เลือดไก่เข้าไปด้วย นี่ค่ะ จะได้ดูน่าทาน เห็นไหมคะ เลือดไก่ก็มี นี่นะคะ นี่ค่ะ ข้าว ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก เพราะข้าวเพิ่งสุกนะคะ ท่านผู้ชมมาทานกับป้ากินเด้อ นี่ค่ะ ใส่เลยค่ะ ใส่ผักชีโรยหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่แตงนะคะ ใส่แตงค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นว่าอันเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่คุณป้ากลิ่นนะคะ ตอนนี้คุณป้ากลิ่นก็ทำข้าวมันไก่เสร็จแล้วนะคะ คุณป้ากลิ่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะ ที่ดูป้ากลิ่นจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบป้ากลิ่นทำคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณป้ากลิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ